อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ก็คลิปนี้นะครับ จะพามาขุด ขุดเอ่อ ขุดบิตคอยน์นะครับ สำหรับเว็บนี้นะครับ เป็นเว็บเพิ่งเปิดใหม่นะครับ ก็ ตอนนี้หน้าเว็บเขาแจ้งอยู่ที่ออนไลน์อยู่ที่หนึ่งวันนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเว็บเนี้ยผม มาทำวันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่สามแล้วนะครับ ก็เป็นเว็บที่ไม่ต้องลงทุนนะครับ ขุดฟรีนะครับ สำหรับเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับ ผมจะมาพาไปสอนสมัครก่อนเลยนะครับ การการสมัครนะครับ ก็ มาคลิกที่ลงทะเบียนเนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่ ชื่อล็อกอินเราเข้าไปนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ อันนี้คือชื่อล็อกอินเนี่ยนะครับ ก็คือชื่อผู้ใช้เนี่ยนะครับ ที่เราจะล็อกอินเข้าเว็บนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ แล้วก็ password แล้วก็ confirm password อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ก็จะมีรูปขึ้นมานะครับ จะมีรูปแล้วกดไปตามที่เขาบอกตรงนี้นะครับ โอเคก็แล้วก็มากดที่ลงทะเบียนนี้เลยนะครับ ก็วิธีการสมัครก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เพื่อนๆก็คงสมัครกันเป็นอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูหน้าเว็บข้างในเลยนะครับ ว่า เขาจะเป็นแบบไหนนะครับ พอกดสมัครแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ อ่าเราก็กดเข้าไปครับ สมัครเสร็จเขาจะพาไปหน้าเว็บเลยนะครับ เท่าที่ นั่นนะครับ โอเคครับ เข้ามาหน้าเว็บแล้วนะครับ ก็ มาดูในส่วนของหน้าเว็บนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ดูสวยงามนะครับ หน้าเว็บเขานะครับ ก็ใครที่สมัครเข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็จะให้กำลังขุดมาที่อยู่ที่หนึ่งร้อยกิกะเฮิรตซ์นะครับหนึ่งร้อยกิกะเฮิรตซ์นะครับ ก็ ในส่วนแถบบาร์ตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยกิกะเฮิรตซ์นะเขาก็จะแบ่งเป็น ช่องละยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบกิกะเฮิรตซ์นะครับ เขาก็จะ เข้ามาสมัครเข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะครับ ก็ให้มาตั้งที่แถบบาร์ตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนผมเนี่ยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ตั้ง กำลังขุดเนี่ยนะครับ ให้ตั้ง จี TH เนี่ยนะครับ ก็ให้ตั้งเยอะที่สุดนะครับ เท่าที่จะตั้งได้นะครับ ก็ให้แนะนำให้ตั้งไปแปดสิบไปเลยครับ แล้วก็มาตั้ง อะไรก็ได้ครับที่เพื่อนๆต้องการจะขุดนะครับหนึ่งอย่างนะครับ ประมาณยี่สิบนะครับ เพราะว่าที่ให้ตั้งแบบนี้มันมีเหตุผลเพราะว่า กำลังขุดของเราเนี่ยก็จะได้ขึ้นเร็วขึ้นนะครับ พอกำลังขุดขึ้นเร็วขึ้น เหรียญที่เราจะขุดเนี่ยมันก็จะขึ้นเร็วตามนะครับ ก็เป็นเป็นสูตรอย่างหนึ่งนะครับ แนะนำให้ตั้งเป็นแบบนี้นะครับ ในเมื่อกำลังขุดเราได้เยอะแล้วเนี่ยแล้วเราค่อยมาตั้งเหรียญที่เราขุด ให้สูง ขึ้นนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ตั้งประมาณนี้เลยครับ กำลังขุดยิ่งเร็วขึ้นยิ่งเร็วขึ้นไปเรื่อยนะครับ แล้วเหรียญที่เราขุดเนี่ยก็จะยิ่งเร็วขึ้นตามนะครับ พอได้กำลังขุดที่เยอะพอประมาณแล้วเนี่ยเราก็ ค่อยมาเพิ่มกับเพิ่มกำลังขุดที่เหรียญที่เราขุดนะครับ ในส่วนของหน้าเว็บนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการคำนวณกำไรนะคำนวณผลกำไรต่อวันต่อเดือนนะ ก็สมมติว่า มาดูที่ตรงนี้นะฮะพอกดเข้าไปเขาก็จะมีบอกอยู่นะ ว่า หนึ่งต่อวันเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่นะครับ ต่อเดือนได้เท่าไหร่ต่อปีได้เท่าไหร่นะครับ การขุดตอนนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เป็นคำนวณกำไรนะครับ อ่า แล้วก็ไปดูที่ ช่องเมนูของเขานะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เมนูกดลงไปนะครับ ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ก็มากดตรงช่อง partner นี่นะครับ ก็ จะมี พามาหน้าหน้านี้นะครับ ก็จะมี ผลตอบแทนกำไรของเราที่ ถ้าเพื่อนสมัครเข้ามาและลงทุนเข้ามานะครับ ก็จะได้อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ และ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ลิงก์ตัวนี้นะครับ ลิงก์เชิญเพื่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เอาลิงก์ตัวนี้ไปแปะ ตาม ที่ไหนก็ได้ครับ ที่เพื่อนเพื่อน ต้องการจะไปเชิญ ให้คนมาสมัคร กับ ต่อจากเรานะครับ ก็ลิงก์ตัวนี้นะครับ แล้วก็การ ฝากเงินเขาก็ฝากได้นะครับ ก็กดเข้าไปที่ตรงฝากนี่นะครับ อ่า เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ฝากเงินที่ Bitcoin ก็ขั้นต่ำก็อยู่ที่ หนึ่งแสนซาโตชินะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่ขออธิบายแล้วกันครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาศึกษานะครับ อ่าผมจะข้ามไปวิธีการถอนเลยนะครับ ก็การถอนเงินก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาก็จะมีบอกนะครับเหมือนกันนะครับ ก็ขั้นต่ำก็อยู่ที่ หนึ่งแสนนะครับ ก็เพื่อนๆก็เข้ามาศึกษาเอานะครับ พอกด ฝากเงินตรงนี้ไปแล้วนะครับ ก็ใส่จำนวนเงินนะฮะใส่กระเป๋าบิตคอยน์นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ การซื้อ จี ที เอช นะฮะ อันนี้ผมยังไม่ทราบนะครับว่าเขาจะแลกเปลี่ยนได้ไหมนะฮะ เอากำลังขุดมาแลกเปลี่ยนได้ไหม แต่เท่าที่ดูก็ไม่ น่าจะ แลกได้หรือเปล่า ก็ลองศึกษากันนะครับ ผมก็ยังเพิ่งจะเข้ามาทำนะ ก็มาแนะนำให้ดูกันเฉยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ เข้ามาลองทำกันได้นะครับ เป็นเว็บที่ทำฟรีนะครับ เป็นเว็บแนว Cloud Mining เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเว็บที่ขุดฟรีนะครับ ไม่ต้องลงทุนก็ได้ครับ เว็บนี้นะครับ เข้ามาสมัครแล้วก็ให้มันขุดไปเองมาตั้งค่าตรงนี้นะครับ ก็วิธีการตั้งค่าก็ไม่ยากครับ ก็ สมมติว่า เราจะขุด ต้องคอยนะ สมมตินะ นี่นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้เลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ถ้าเราจะต้องการจะขุดเราก็เลื่อนขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ ผมตั้งตรงนี้เอาไว้นะครับ ก็ต้องไปลดตรงนี้ก่อนนะครับ สมมุติว่าเราจะขุดดองคอยครับ เราก็มาลดตรงนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะครับ ก็ เขาจะตั้งให้อยู่แล้วนะ ยี่สิบ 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 นะฮะ เขาจะตั้งไว้ให้อยู่แล้วนะฮะ แต่อันนี้ผม ต้องมาลดตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า โอเค สมมติว่าจะเพื่อนๆจะขุด อ่า เหรียญ ยู เอส เนี่ยนะครับ ก็กดที่ตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็รูดขึ้นไปครับ มันจะเหลืออยู่ ยี่สิบ ผมก็รูดรูดให้เต็มเลยนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยผมขุด ขุดกำลังขุดอยู่ แปดสิบ นะฮะ ก็เหลืออยู่ ยี่สิบ นะ รูดให้เต็มไปเลยครับ แล้วก็ พอรูดเสร็จนะก็กดตั้งค่าตรงนี้นะฮะ แล้วก็ confirm ตรงนี้นะครับ อ่า เขาก็จะวิ่งให้นะครับตรงนี้ครับ โอเคครับ สำหรับเว็บนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ แล้ว เดี๋ยวผมก็จะพยายามหาเว็บขุดฟรีๆเนี่ยนะครับ มาให้เพื่อนๆอีกนะครับ เพราะว่าช่วงหลังนี้เว็บฮิปก็ ความเสี่ยงสูงนะครับ ก็ไม่อยากจะแนะนำนะฮะ ตอนนี้นะฮะ แล้วก็ เว็บฮิปก็เลยต้องขอพักไว้ก่อนนะครับ ก็จะมาแนะนำเว็บที่มันแบบ ขุดฟรีบ้าง แล้วก็เบิกเร็วบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ก็ ความเสี่ยงจะได้น้อยลงสำหรับเพื่อนๆด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะหาพยายามหาเว็บเข้ามา แนะนำให้เพื่อนๆได้ ทำกันอีกนะครับ ช่วยกดติดตามกด ถูกใจให้ไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ